นี่คือบิ๊กเก๋าโจขาใหญ่ ตัวใหญ่สุดๆในแถวเนี้ยบิ๊กตัวใหญ่
เนี่ยผมนี่แหละบิ๊ก
จนดูน่าเกรงขามสำหรับเพื่อนรุ่นเดียวกัน
เอ้ยฉันไม่เกี่ยวไปเกะกะจริงๆเลยพวกนายเนี่ย
เขาชื่นชมการกินชนิดไม่เลือกอาหารและเวลาโดยตามใจปากอย่างเดียว
กินอะไรเนี่ย โอ้โห combo set เอามา2 เซตด่วนเลย
ห้ามหรือเตือนเท่าไหร่ บิ๊กไม่ฟัง
อ๋ออย่าห้ามอย่าห้ามจะเอา
แถมยังขอเบิ้ลด้วยบิ๊กการกินอาหารประเภทฟาสต์ฟู้ดที่มีน้ำตาลและไขมันสูง
อือหือทุกคนคุ้ม
เป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดโรคต่างๆนะ เช่นเบาหวานโรคอ้วนหลอดเลือดหัวใจตีบ
มันอร่อยจริง
รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่แต่พอดี และไม่ทานดึกจะดีกว่านะครับ บิ๊ก นายเป็นอะไรอะ
ๆหายใจไม่ออกโอ้
บิ๊ก ใจเย็นๆไว้บิ๊ก
ช่วยด้วยมิสเตอร์บี
ดูแลตัวเองทุกวันและวางใจเถอะว่า สุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
ตำรวจทหารนย.ร่วมจับกุมชาวกัมพูชาลักลอบจำหน่ายยาเสพติดทั้งยาบ้าและยาไอซ์สภ.เมืองตราดเตรียมจัดการจราจรเพิ่ม2ช่องทางแก้ไขปัญหาจราจรติดขัดในช่วงเวลาเร่งด่วน เปิดตลาดเกษตรกรจังหวัดตราดหลังปรับปรุงสถานที่จำหน่ายสินค้าทางการเกษตร ตำรวจทหารนย.ร่วมจับกุมชาวกัมพูชาลักลอบจำหน่ายยาเสพติดทั้งยาบ้าและยาไอซ์เมื่อเวลาประมาณ 17 นาฬิกาวันที่ 17 กันยายน 2559 พันตำรวจเอกดำรงเอี่ยมไพโรจน์ผู้กำกับการสภ.คลองใหญ่ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คลองใหญ่ชุดจับกุมประกอบด้วยพันตำรวจโทนครวงแสนเมือง รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภ.คลองใหญ่พันตำรวจตรี ปานาสิริศรีสวัสดิ์สารวัตรสืบสวนสอบสวนสภ.คลองใหญ่ร้อยตำรวจเอกเด่นชัยลุยตันรองสารวัตรสืบสวนสอบสวนสภ.คลองใหญ่พร้อมด้วยชุดสืบสวนและชกนย. 182 ร่วมกันจับกุมผู้ต้องหาชาวกัมพูชา2รายคือนางจันทาชนอายุ30ปีและนายลาดีอายุ30ปี พร้อมกับของกลางประกอบไปด้วย ยาบ้า 297 เม็ด ยาไอซ์ 2.33 กรัม โดยการจับกุมในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ติดตามสืบสวนจนพบว่านางจันทาและนายลา มีพฤติกรรมลักลอบจำหน่ายยาเสพติดในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่และหาดเล็ก ซึ่งในวันนี้เจ้าหน้าที่ได้รับรายงานจากสายของตำรวจว่าทั้งสองได้จำหน่ายยาเสพติดที่บริเวณบ้านเช่าไม่มีเลขที่ หมู่ 5 ตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด หลังรับแจ้งจึงได้แจ้งให้ผู้บังคับบัญชาตามลำดับขั้น ซึ่งพันตำรวจเอกจึงได้สั่งการ ให้เดินทางเข้าจับกุม โดยจากการตรวจค้นกระเป๋าสะพายของผู้ต้องหาทั้งสองคน พบยาเสพติดยาบ้าที่บรรจุไว้ในซอง ยี่ห้อ ARK ในซองพลาสติกจำนวน 6 ซอง เจ้าหน้าที่จึงร่วมกันตั้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้าและยาไอซ์ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย พร้อมกับส่งพนักงานทำการสืบสวนสอบสวนคดีต่อไป เปิดตลาดเกษตรกรจังหวัดตราดหลังปรับปรุงสถานที่จำหน่ายสินค้าทางการเกษตร นายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในการเปิดตลาดเกษตรกรจังหวัดตราดหลังจากที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดได้ดำเนินการก่อสร้างหลังคาจอดรถพร้อมทั้งอนุญาตให้กลุ่มเกษตรกรของตลาดเกษตรกรใช้ประโยชน์ในการนำผลผลิตทางการเกษตรที่ผ่านมาตรฐานมาจำหน่ายให้กับประชาชนโดยมีหน่วยงานภาครัฐและสมาชิกตลาดเกษตรกรเข้าร่วมบริเวณตลาดเกษตรกรจังหวัดตราดหน้าสำนักงานเหล่ากาชาดผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่าตลาดเกษตรกรในครั้งนี้นับเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการสร้างช่องทางการตลาดให้กับพี่น้องเกษตรกรได้มีสถานที่จำหน่ายสินค้าทางการเกษตรโดยเริ่มตั้งแต่ปี 2557 จนถึงปัจจุบันแต่มักประสบกับปัญหาและอุปสรรคเรื่องสถานที่เนื่องจากมีฝนตกลงมาทำให้ไม่สะดวกทั้งผู้ซื้อและผู้ขายดังนั้นทางสำนักงานเกษตรจึงขออนุญาตใช้พื้นที่หน้าสำนักงาน เหล่ากาชาดจังหวัดตราดเป็นสถานที่จำหน่ายแทน นอกจากนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดได้สนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างสถานที่จอดรถให้กับประชาชนที่เดินทางมาติดต่อด้วยพร้อมกับมอบให้ตลาดนั้นสามารถนำผลผลิตมาจำหน่ายได้ทุกวันพุธและวันศุกร์ ทั้งนี้สินค้าที่นำมาจำหน่ายของจังหวัดตราดส่วนใหญ่เป็นสินค้าที่มีคุณภาพปลอดสารพิษที่ได้รับการตรวจสอบสารเคมีตกค้างอย่างต่อเนื่องทั้งผักผลไม้ผลิตแปรรูป ทางการเกษตรจึงสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในการเลือกซื้อ สภ.เมืองตราดเตรียมจัดการจราจรเพิ่ม2ช่องทางแก้ไขปัญหาจราจรติดขัดในช่วงเวลาเร่งด่วนพันตำรวจเอกบุญส่งปีคุณทศผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดเปิดเผยว่าสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดโดยกลุ่มงานจราจรเตรียมจัดระเบียบการจราจรในเขตเทศบาลเมืองตราดในตำบลวังกระแจะเนื่องจากปัจจุบันเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บหลายรายและปัญหาการจราจรที่หนาแน่นเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในช่วงเวลาเร่งด่วนตั้งแต่ 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาและ 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาสำหรับการจัดระเบียบของสถานีจราจรตำรวจสภ.เมืองตราดนั้นมีการประชุมรับฟังความคิดเห็นเพื่อแก้ไขปัญหาในวันที่ 19 กันยายนนี้โดยเฉพาะถนนสายเนินตะแมวตั้งแต่แยกสโมสรถึงโรงเรียนตราดตระการคุณที่จะกำหนดจอดรถเป็นวันคู่และวันคี่เนื่องจากปัจจุบันจอดทั้งสองฝั่งทำให้การขับรถสวนกันไปมาลำบากส่วนอีกหนึ่งช่องทางจะเป็นการจัดการจราจรวันเวย์ในช่วงเวลาเร่งด่วนที่ถนนเทศบาล 4 บริเวณ3แยกปอปลาถึงกำแพงวัดโยธานิมิตร
แล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
ขนส่งจังหวัดตราดเตือนเจ้าของรถนำรถป้ายดำไม่ได้จดทะเบียนเป็นรถโดยสารสาธารณะมารับผู้โดยสารผิดกฎหมายย้ำเข้มงวดกวดขันตั้งแต่ 16 ตุลาคม 2559 นี้นายสุรชัยเลยกุลขนส่งจังหวัดตราดกล่าวว่าในขณะนี้อยู่ในช่วงเวลาของการจัดระเบียบรถตู้โดยสารสาธารณะระยะที่ 3 คือบังคับให้กฎหมายขั้นสูงสุดกับผู้ขับรถและผู้ประกอบการที่นำรถตู้โดยสารที่ได้มีการจดทะเบียนเป็นรถตู้สาธารณะมารับส่งผู้โดยสารในลักษณะรถตู้โดยสารประจำทางดังนั้นสำนักงานขนส่งจังหวัดตราดจึงขอให้ผู้ที่นำรถยนต์ส่วนบุคคลมาให้บริการยุติการกระทำดังกล่าวเพราะหากฝ่าฝืนจะถูกจับกุมตัวส่งดำเนินคดีฐานประกอบการขนส่งโดยไม่รับอนุญาตจากนายทะเบียนเนื่องจากการกระทำดังกล่าวเป็นความผิดตามมาตรา 23 ประกอบกับมาตรา 126 แห่งพระราชบัญญัติการขนส่งทางบก พ.ศ.
2522 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ โดยสำนักงานขนส่งจังหวัดตราดจึงขอให้ผู้กระทำความผิดฝ่าฝืนยุติการกระทำดังกล่าว โดยราชการจะเริ่มบังคับใช้กฎหมายอย่างกวดขัน ตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมนี้ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่กลุ่มวิชาการขนส่ง สำนักงานขนส่งจังหวัดตราด 039 520 227
สั่งการลงมาบอกว่าให้ใช้กฎหมายขั้นสูงสุด ก็คือว่าจะต้องจับกุมตัวนะครับ ดำเนินคดีซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีนะครับ ปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 100,000 นะครับ หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ เราก็เลยประชุมในฝ่าย บังคับใช้กฎหมายทั้งตำรวจทหารด้วยความห่วงใยไม่อยากจับพี่น้องประชาชนให้เข้าไปอยู่ในคุกครับ ก็จึงทำข่าวเตือนไว้ว่านับตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมนะครับ ซึ่งจะเข้าไฮซีซั่นอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ถ้าใครเล่นนอกกติกา ก็จะต้องถูกจับทางเราไม่ต้องการดำเนินการในมาตรการขั้นนี้นะครับ
สโมสรโรตารี่ศรีตราดคลองใหญ่ ประชุมคัดเลือกคณะกรรมการสโมสรโรตารี่ศรีตราด ที่ห้องประชุมปั๊มแก๊สลักชูก้าบ้านคลองจากตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนายณรงค์ศักดิ์ธนากิจนายกสโมสรโรตารี่ตราดคลองใหญ่เป็นประธานในการประชุมคัดเลือกคณะกรรมการสโมสรโรตารี่ศรีตราดคลองใหญ่โดยมีนายอุดรเอกพลผู้ช่วยผู้การภาค 2ผู้ช่วยผู้การเขต 2 ภาค 3340 โรตารี่สากลร่วมสังเกตการณ์และคำปรึกษาแนะแนวทางการดำเนินการสโมสรโรตารี่ศรีตราดโดยการประชุมในครั้งนี้ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการชุดใหม่ทั้งหมด 10 คน ได้แก่นายบุญส่งกองแก้วอุปนายก นางกัลยาฟักทองรองประธานบริหารสโมสร นางน้ำทิพย์วัชรานนท์เหรัญยิกนายเดชกิจภูลเกษมเลขานุการ นางกอบกุลชลาลัยประธานสมาชิกภาพ นายชนะโพพันธ์ประธานบำเพ็ญประโยชน์ นายขันยาศรีสหกุลชัย ประธานประชาสัมพันธ์ นางกาญจนาวิจิตรปฏิคม นายสมชัยชลาลัยประธานมูลนิธิ และนายสุพัฒน์คุ้มวงดีเป็นผู้ช่วย
ขอเชิญร่วมทำบุญสั่งจองวัตถุมงคลเหรียญเสมารุ่นมหาบารมีท่านกงเตื่องเตชะปัญโยวัดคลองจากอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดทางวัดจัดสร้างเองเพื่อหารายได้สร้างสถานปฏิบัติธรรมณวัดคลองจากอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดและเพื่อเป็นสาธารณกุศลในพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นอริยทรัพย์ของท่านเองและพร้อมจะได้รับวัตถุมงคลที่เข้มขลังในยุคแห่งปีมงคล 2559 นี้ รอติดตามและร่วมสั่งจองพร้อมกันได้ในวันที่ 1 กันยายน 2559 นี้พร้อมกันทั้งที่วัดและที่ศูนย์จองทั่วประเทศ รายได้ทั้งหมดถวายการสร้างสถานปฏิบัติธรรม จองได้ที่วัดคลองจากและศูนย์จองทั่วไป ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2559 เป็นต้นไป